ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง หลังจากที่เราได้อ่านสะกดคำแจกลูกกันมาแล้ว วันนี้จะมีครบทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งพยัญชนะสระตัวสะกดและวรรณยุกต์ วิธีการออกเสียงในการแจกลูก เราจะเริ่มจากพยัญชนะต้นก่อน แล้วบอกสระตามด้วยตัวสะกด วรรณยุกต์เป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะแจกลูกค่ะ เริ่มนะคะ ดู กออะงอกัง กังเอกกัง กังโทกั้ง กังตรีกัง กังไม่จัตวากัง กังกังกั้งกังกัง กออางอกาง กางเอกกาง กางโทก้าง กางตรีกาง กางไม่จัตวากาง กางกางก้างกางกาง กออิงอกิง กิงเอกกิ่ง กิงโทกิ้ง กิงไม่ตรีกิ้ง กิงไม่จัตวากิ่ง กิงกิ่งกิ้งกิ้งกิ่ง กออีนอกีง กีงเอกกีง กีงโทกิ้ง กีงตรีกิ้ง กีงจัตวากิ่ง กีงกิ่งกิ้งกิ้งกิ่ง กออึงอกึง กึงเอกกึ่ง กึงโทกึ่ง กึงตรีกึ้ง กึงจัตวากึ๋ง กึงกึ่งกึ่งกึงกึ๋ง กออืองอกึง กึงเอกกึง กึงโทกึ้ง กึงตรีกึง กึงจัตวากึง กึงกึ่งกึ้งกึงกึง กออุงอกุง กุงเอกกุง กุงโทกุ้ง กุงตรีกุ้ง กุงจัตวากุ๋ง กุงกุ่งกุ้งกุ้งกุ๋ง กออูงอกูง กูงเอกกูง กูงโทกุ้ง กูงตรีกุ้ง กูงจัตวากุง กูงกูงกุ้งกุ้งกุง เมื่อเราฝึกกอไก่เสร็จแล้วคล่องแล้ว เราก็เอาจอจานมาฝึกต่อ เอาจอจานมาแทนกอไก่ทั้งหมดนะคะ จออะงอจัง จังเอกจัง จังโทจัง จังตรีจัง จังจัตวาจัง จัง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  นะไล่จากสระอะมาถึงสระอู เสร็จแล้วเอาดอเด็กมาแทนกอไก่ค่ะ ดออะงอดัง ดังเอกดัง ดังโทดัง ดังตรีดัง ดังจัตวาดัง ดัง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  ไล่ตั้งแต่สระอะมายันสระอู อ่า แล้วก็ไปดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาออ่าง ตามลำดับ ฝึกอ่านเสียงดังๆ ผันให้ถูกต้องนะคะ ทุกตัวเลย นักเรียนก็จะได้สะกดคำแจกลูกได้เก่งค่ะ เริ่มเลยนะคะ